คือคนอื่นจะหาของเด็ดหาของดี แต่ผมจะไม่หาตรงนั้น ผมจะหาวิกฤต
อืม
เวลามีวิกฤตเนี่ยก็จะไปหาดูว่า ตรงไหนเนี่ยที่มันยังเป็นโอกาสอยู่บ้าง ก็ถ้าเริ่มลงทุนก็ประมาณสัก10 ปี เริ่มตอนปี
10 ปี
2008 ลงก่อนวิกฤตนิดนึงนะครับคือตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไรคือจังหวะเอิญกลับมาจากต่างประเทศ
แต่หมด crisis อ๋อฮะ
แล้วตลาดมันก็บูม
อ่าฮะ
เหมือนคนทั่วไปเนาะที่เวลาเข้าตลาดเราก็มักถูกชักจูงมาในช่วงที่ตลาดมันแพงเกินไป
อือฮึ
ผมก็เจอแบบนั้นเหมือนกัน
อืม
นะครับพอเข้ามาปั๊บก็โดนรับน้องเลย
ตอนนั้นพอร์ตติดลบไปเยอะไหมกับคำว่ารับน้องอะค่ะ
โอ้เยอะ เยอะเยอะเยอะถือว่าลงเยอะแต่โชคดีไง เวลาเริ่มเนี่ยผมเริ่มน้อย
อ๋อ
ไม่ได้เริ่มด้วยเงินเยอะ
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงค่อยๆเติมค่อยๆสร้างพอร์ตขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเข็ดมาจากคือผมไปต่างประเทศเนี่ยไปทำธุรกิจ
ตอนนั้นเงินอ่าฮะ อ่า
แล้วก็เพิ่งเจ๊งมาแต่ถามว่าคนเราผมว่ามองอย่างนึงคือเราหยุดไม่ได้อะ
อือฮึ อ่าฮะค่ะ
คือยังไงเราต้องก้าวต่อถ้าเราหยุดแปลว่าเรายอมแพ้แล้วจะต้องลองแต่สิ่งที่ได้ผมว่าคุ้มค่า
อือฮึ
พอเข้ามาเจอวิกฤตปั๊บเนี่ยมันทำให้มุมมองการลงทุน ของผมเนี่ยมันเปลี่ยนไป
อือฮึ
มันแตกต่างจากคนอื่น คือจะถามว่า นักลงทุนจริงๆมี shortcut ไหมนะไม่มี
ใช่ อือฮึ
ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกคนรุ่นใหม่จะแบบโอ้แบบเสียใจมันไม่มี shortcut
ใช่
เหมือนชีวิตอะผมว่าลงทุนมันสะท้อนชีวิตชีวิตบอกคุณมีชีวิต
อืม
shortcut ไหมชีวิตที่ประสบความสำเร็จ จริงชีวิตที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่ผ่าน ประสบการณ์ผ่านความล้มเหลวระหว่างทางถูกไหมนะครับเขาก็ถึงมีประสบการณ์ที่เขาทำให้ เขาผ่านไปได้
อืม
นะครับตลาดทุนก็เหมือนกัน
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยหลักการมันมีอยู่ง่ายๆคือใครก็ตามที่สามารถอยู่ในตลาดทุนได้นานที่สุดคนนั้นรวยที่สุดครับ
อืม
เพราะตลาดทุนมันคือเขาเรียกว่าตลาดที่สะสมสินทรัพย์ ที่ดีที่สุดในประเทศ ผมว่าอย่างนี้10 ปีเนี่ยหุ้นจะมีดีที่สุดก็ปีเดียวคือหมายว่าอะไรหมายว่ามันทดสอบความอดทนจริงๆคือมันจะมีช่วงแล้วมันระยะเวลาไม่เท่ากันด้วยนะช่วงที่ดีที่สุดของหุ้นแต่ละตัวก็ไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าคนที่ได้รางวัล จากผลตอบแทนเนี่ยมักจะเป็นคนที่คิดจะซื้อหุ้นแล้วไม่ได้ขายมัน ผมยกตัวอย่างถามว่าอย่างหุ้นตัวหนึ่งทุกคนน่าจะรู้จักเนาะอย่างปตทอย่างเงี้ยตอนเข้าตลาดก็เล่นกันประมาณสัก2 บาทไป3 บาท2 บาทไป3 บาท2 บาทไป3 บาทเล่นกันอยู่แบบ 5-6 ปี
อืม
แต่พอมันขึ้นทีตุ้ม50 บาท
อืม
คำถามคือไอ้คนที่เล่น2 บาทไป3 บาทพอ2 บาทไป3 บาทเขาขายแล้ว
อืม
เขาไม่ได้หรอกไอ้ช็อตใหญ่
อืม
ไอ้3 บาทไป50 บาทเนี้ยไม่ได้คนที่ได้ก็คือคนที่ลงทุนระยะยาว
อืม
ซึ่งต้องมีบททดสอบไง
อืม
อาจจะแบบขึ้นลงขึ้นลงไม่ขายมาตั้ง 4-5 รอบ
อืม
จนแบบคือบางคนขึ้นไปไม่ได้ขายเข้าทุนขึ้นไปไม่ได้ขายเข้าทุนขาดทุนขาดทุนไม่ได้ขายสุดท้ายได้รางวัลเพราะเขามีความอดทน
อืม
นะครับตรงเนี้ยสอนกันไม่ได้
อืม
เล่าให้ฟังได้แต่พอในความเป็นจริงเนี่ยเราก็จะมีข้ออ้างเสมอไงเฮ้ยมันต้องใช้เงินมันเงินร้อนผมบอกจริงๆไม่หรอกทุกคนมีเงินเย็นเพียงแต่ว่า คุณจัดสรรให้มันถูกต้องหรือเปล่าให้คุณมี100 บาทไม่จำเป็นต้องลงหุ้น100 บาท คุณลงหุ้น10 บาทก็ได้แต่10 บาทนี่เป็นเงินเย็นของคุณ แล้วคุณไม่ขายนะ
อืม
แล้วถ้าไม่ขายแปลว่าเงินนี้จะขึ้นกี่เท่าก็ได้
อืม
คนถามผมว่าเฮ้ยรวย100 เท่าจากตลาดหุ้นเป็นไงก็มีหุ้นตั้งหลายตัวขึ้นเป็น100 เท่า
อืม
แต่มันต้องมาจากเงินเย็น
อืม
แล้วถามว่าขึ้น100 เท่าใช้เวลากี่ปี20 ปี20 ปี ถ้าคนอยู่10 ปีเนี่ยมันขึ้นได้10 เท่าก็ถือว่าคุณเก่งแล้วอะถ้าอยู่ในตลาด10 ปีนะ
อืม
แล้วได้หุ้นที่ขึ้น10 เด้งเนี่ย
อืม
คุณก็เก่งแล้วแต่ถ้าจะ100 เด้งเลยนะที่เราเห็นแบบโอ้โหหุ้น100 เด้งอย่างเงี้ยพวกนี้ต้อง20 ปี คือโอกาสมาเรื่อยๆโอกาสมากับวิกฤต
อืม
นะครับแต่ถามว่าเรา อยู่ที่เรามากกว่าเราพร้อมไหม แต่สิ่งสำคัญในการบริหารเงินของเพราะในการถือหุ้นระยะยาวจริงเนี่ยถามว่าคนที่สามารถถือจากยกตัวอย่างนะจากเงินล้านเป็นเงิน10 ล้านได้เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ขึ้นทุกปี
อืม
ระหว่างทางของการขึ้นเนี่ย มันมีการย่อไงสมมติซื้อจาก1 ล้านเนี่ยสมมติคุณขึ้นไป5 ล้านระหว่างทางจะไป10 ล้านมันไม่5 6 7 8 9 10มันง่ายไป
อืม
บางที5มันลงมา4 3ลงมา2แล้วโอ้ไม่ไหวแล้วเราขายปั๊บมันขึ้น10อันเนี้ยนี่คือบททดสอบคือยุคนี้ถ้าถามมันเป็นยุคข้อมูล overload ข้อมูลมากเกินไปสมัยก่อนใครมีข้อมูลได้เปรียบเนาะ
อ่า
สมัยนี้ใครมีข้อมูลมากเกินไปแย่ <laughs> วิธีการคือจะตัดอะไรที่มันไม่จำเป็นออกไป คืออย่างผมต้องมาหาแก่นว่าตกลงผมดูอะไรเป็นหลัก
อืม
หลักๆผมดูบริษัทผมไม่ค่อยดูเศรษฐกิจโดยรวมเท่าไหร่จริงๆถ้าเกิดอยากจะรู้ตัวเองมันต้องทดสอบด้วยลองจริงเนาะ
อืม
ลองซื้อขายจริงนะครับคือถ้าคุณซื้อขายระยะสั้นแล้วคุณได้ตังค์
อืม
แปลว่าคุณอาจจะเหมาะกับการเป็นเทรดเดอร์ก็ได้
อืม
แต่ถ้าคุณซื้อขายระยะสั้นซื้อทีไรมันลงทุกทีขายทีไรขึ้นทุกทีผมว่าคุณเปลี่ยนแนวดีกว่า คุณมาเป็นออมในหุ้นไหม
อืม
งั้นซื้ออย่างเดียวไม่ขายเลย
อืม
แต่ซื้อหุ้นดีๆเปลี่ยนโจทย์ไปเลย ผมว่า อยากให้คุณเข้ามารู้จักตลาดหุ้นให้เร็วกว่านี้ อย่างเอางี้คนที่ลงทุนในตลาดหุ้นทุกคนเนี่ยมักจะพูดเสียงเดียวว่าผมเริ่มช้าไป ถ้าวันนี้คุณเริ่มได้เนี่ยว่าคุณเริ่มเลย ไม่จำเป็นต้องเงินเยอะ แต่สิ่งแรกคือเข้ามาเพื่อเรียนรู้มันนะเพราะตลาดเนี่ยผมว่ามันเป็นโอกาสสำหรับ ทุกอาชีพ แล้วคนที่เข้าใจหุ้นเนี่ยชีวิตสบาย